สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จักรา108 กับหมอเบิร์ตเสิร์ฟดวงนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้มีใครรู้สึกอยากกลับบ้านบ้างไหมคะ แต่ไม่ใช่แค่การกลับไปที่บ้านที่เป็นตึกเป็นหลังนะคะ มันเป็นความรู้สึกโหวงโหวงลึกๆในใจ เหมือนกำลังตามหาที่สักแห่งที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจริงๆ เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจ แบบอธิบายไม่ถูก ทั้งๆที่ชีวิตภายนอกก็ดูเหมือนจะปกติดี ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ คุณมาถูกคลิปแล้วค่ะ เพราะความรู้สึกทั้งหมดนั้น คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดจากจักรวาล ที่กำลังส่งตรงมาถึงคุณ ผ่านดาวดวงหนึ่งที่ชื่อว่า ดาวเกต และวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนอื่นเพื่อจะได้ไม่พลาดกับเรื่องราวของดวงชะตาในคลิปต่อๆไป กดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามไว้กับช่องจักรา108 ด้วยนะคะ
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ ดาวเกตเนี่ยในทางโหราศาสตร์ จะหมายถึงตัวแทนของจิตวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลางสังหรณ์เรื่องเร้นลับ หรืออะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือเหตุผลปกติค่ะ เป็นดาวแห่งการหลุดพ้น การปล่อยวาง โดยในช่วงเวลานับตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นี้ ดาวเกตกำลังจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งที่เรียกว่า เรือนพันธุ ซึ่งเรือนพันธุเนี่ย ถ้าจะให้เบิร์ดเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ มันคือรากฐานของชีวิตค่ะ ซึ่งหมายถึงบ้าน ที่ดิน ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ หรือถ้าจะพูดให้ลึกลงไปอีก มันคือ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจากข้างในนั่นเองค่ะ เริ่มมองเห็นภาพกันบ้างไหมคะ เมื่อดาวแห่งจิตวิญญาณโคจรเข้ามาในตำแหน่งแห่งความมั่นคง นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ว่าจักรวาลกำลังจะบอกให้ชาวพฤษภที่โดยปกติแล้วจะโฟกัสกับโลกภายนอก หรือความสำเร็จที่จับต้องได้ ให้ลองกลับบ้านค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่การกลับบ้านตามความหมายปกตินะคะ แต่มันคือการกลับบ้านในใจตัวเองค่ะ ช่วงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียวมากขึ้น อยากจัดบ้าน หรือบางทีก็อาจจะรู้สึก เอ๊ะ ทำไมในใจมันวุ่นวายแปลกๆ นั่นแหละค่ะ สัญญาณที่ว่ามาถึงแล้ว
เมื่อสัญญาณจากดาวเกตเริ่มส่งผลถึงชาวลัคนาราศีพฤษภแล้ว เรามาเจาะลึกกันค่ะ ว่าสิ่งที่ดาวเกตนำมาให้นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร อย่างแรก ด้านครอบครัวและที่อยู่อาศัย ด้วยความที่ชาวพฤษภเป็นราศีธาตุดิน โดยธรรมชาติของคุณจะยึดถือในความมั่นคงมากๆ แต่คราวนี้ความมั่นคงของเราอาจจะถูกท้าทายจากเรื่องในบ้านนี่แหละค่ะ หลายบ้านอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซม ต่อเติม หรือโยกย้ายแบบกระทันหัน อยู่ดีๆ ก็ต้องทุบตรงนั้นทำตรงนี้ อ้าว อยู่ดีๆ ท่อก็แตก อะไรแบบนี้ค่ะ แต่หากมองให้ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ การที่บ้านซึ่งเป็นโครงสร้างภายนอกมีความวุ่นวาย มันเป็นภาพสะท้อนความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ที่อาจจะถึงเวลาต้องซ่อมแซมเช่นกันค่ะ ความขัดแย้งเก่าๆ กับญาติพี่น้อง หรือเรื่องราวที่เคยไม่เข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลาน อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง เบิร์ดรู้ว่าชาวพฤษภนั้นอดทนและมีหลักการ แต่พลังงานของดาวเกตครั้งนี้ ไม่ได้มาเพื่อให้เราเอาชนะด้วยเหตุผลนะคะ แต่มาเพื่อให้เราเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ มันคือการเผชิญหน้ากับเงาในใจของตัวเราเอง โดยสะท้อนผ่านคนในครอบครัว ลองลดทิฐิลงสักนิด แล้วใช้ความรักนำทางดูนะคะ อย่างที่สองด้านอารมณ์และความรู้สึก เบิร์ดอยากให้ชาวลัคนาราศีพฤษภลองถามตัวเองดูค่ะ ว่าช่วงนี้รู้สึกแปลกๆไหม แบบว่าภายนอกก็ดูปกติดี แต่ทำไมข้างในมันโหวงโหวง สับสน อึดอัดใจแปลกๆ อาการนี้มันคืออะไร ความรู้สึกนี้แหละค่ะ คืออิทธิพลของดาวเกต แบบเต็มๆเลย ดาวเกตกำลังเชิญชวนให้คุณเดินทางเข้าสู่โลกภายใน โดยจะทำให้เราเห็นว่า ความมั่นคงที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากเงินในบัญชี หรือตำแหน่งการงาน แต่มันมาจากความสงบที่อยู่ข้างในใจเราต่างหากค่ะ การทำสมาธิ สวดมนต์ หรือแค่หาเวลาอยู่กับธรรมชาติเงียบๆ ลองดูนะคะ อย่างที่ 3 ด้านจิตวิญญาณ และแน่นอนค่ะว่า เมื่อดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงาน หลายท่านอาจจะรู้สึกคลิก หรือสนใจในศาสตร์ลี้ลับ โหราศาสตร์ หรือการปฏิบัติธรรมมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่แปลกเลยค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เพราะมันคือเสียงเรียกร้องจากภายใน นอกจากนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ กับการจัดหิ้งพระใหม่ หรือเดินทางไปไหว้พระในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังเชื่อเรื่องงมงายนะคะ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันทางใจ และการเชื่อมต่อกับพลังงานดีๆ เพื่อนำทางเราในช่วงเวลาที่ภายในจิตใจ อาจจะกำลังสับสนวุ่นวาย ประมาณนั้นค่ะ โดยสรุปแล้ว ช่วงเวลาที่ดาวเกตมาเยือนชาวลัคนาราศีพฤษภนี้ คือช่วงเวลาแห่งการกลับไปดูแลรากฐานของชีวิตค่ะ ทั้งในเรื่องของสายใยในครอบครัว เพื่อความเป็นปึกแผ่นในบ้าน และที่สำคัญที่สุดคือรากฐานทางจิตใจของตัวเราเอง มาถึงตรงนี้ เบิร์ดอยากให้ทุกคนลองหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองอย่างจริงใจว่า ทุกวันนี้ความมั่นคงที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้าน ที่ดิน ทรัพย์สิน หรือว่าอยู่ที่ใจของคุณเอง คำถามนี้แหละค่ะ คือหัวใจของดาวเกตต้องการจะสื่อถึงคุณในครั้งนี้ เบิร์ดรู้ว่าการหันกลับมาสำรวจเรื่องราวในใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่มันคือสิ่งที่จะสร้างรากฐานที่แข็งแรงที่สุดให้เราในระยะยาว และเพื่อที่จะเปลี่ยนความท้าทายนี้ให้กลายเป็นพลัง เบิร์ดมีแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ และนำไปปรับใช้ได้จริง มาฝากกันสัก 4 ข้อค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกที่ทำได้ง่ายและเห็นผลเร็วที่สุดเลย นั่นคือการจัดบ้านเพื่อจัดใจค่ะ ลองหาเวลาเคลียร์ของที่ไม่ใช้ออกจากบ้านดูค่ะ การจัดการกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น จะส่งผลถึงความรู้สึกข้างในอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มันเปรียบจะเหมือนการเอาความคิดและความรู้สึกที่วุ่นวายในใจเราออกไปด้วยเลยค่ะ ข้อที่ 2 ให้เวลาที่มีคุณภาพกับครอบครัว ไม่ใช่แค่การเจอหน้ากันเฉยๆนะคะ แต่คือการใช้เวลาร่วมกันพูดคุย และรับฟังอย่างแท้จริงค่ะ ใส่ใจดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ หรือลูกหลาน การแก้ปมในใจกับครอบครัวได้ในช่วงนี้ จะเป็นการวางรากฐานความสัมพันธ์ที่แข็งแรงไปอีกนานเลยค่ะ ข้อที่ 3 อยู่กับตัวเอง แบ่งเวลาในแต่ละวันสัก 15 นาที เพื่อทำสมาธิ สวดมนต์ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราสงบจริงๆ อยู่กับลมหายใจตัวเอง นี่คือการชาร์จพลังที่ดีที่สุดในช่วงนี้ค่ะ และสุดท้ายข้อที่ 4 คือการทำบุญเสริมเพื่อเสริมรากฐาน ถ้ามีโอกาสลองพิจารณาทำบุญที่เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์ วิหาร หรือถวายที่ดินให้วัดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงชะตาด้านความมั่นคง และอุทิศให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไปในตัวเลยค่ะ
และสำหรับสิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษ นั่นคือ ความดื้อรั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของความหนักแน่น ช่วงนี้อยากให้เพิ่มความยืดหยุ่นค่ะ เพราะอิทธิพลของดาวเกตอาจเกิดสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงในครอบครัว พยายามลดทิฐิและความยึดมั่นในความคิดของตนเองลง และรับฟังความคิดเห็นของรอบข้างให้มากขึ้น ความยืดหยุ่นคือหัวใจสำคัญที่จะนำพาทุกคนผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือ อย่าละเลยความรู้สึก หากสับสนหรือมีความกังวล ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวนะคะ การได้พูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจ หรือคนที่เข้าใจ จะช่วยได้มากจริงๆค่ะ อดทนได้ แต่อย่าแบกทุกอย่างไว้ค่ะ
เบิร์ดเข้าใจดีค่ะ ว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีความท้าทาย และความรู้สึกไม่แน่นอนอยู่บ้าง แต่ขอให้เชื่อมั่นนะคะว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่แย่ แต่เป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้งที่สุดช่วงหนึ่ง ที่จะทำให้เราได้ค้นพบความมั่นคงที่แท้จริงจากข้างใน ซึ่งจะไม่มีอะไรมาทำลายได้เลย ช่วงเวลานี้อาจเปรียบเหมือนการที่เราถูกนำไปเผาไฟและตีขึ้นรูปใหม่ ขอเพียงเราอดทนให้ผ่านความร้อนนี้ไปได้ เราจะกลายเป็นเหล็กกล้าที่แข็งแกร่ง และงดงามในแบบของตัวเองแน่นอนค่ะ เบิร์ดเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ หากคำทำนายนี้ช่วยให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ กดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคำทำนายในครั้งต่อไป และถ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ แชร์ให้คนที่คุณห่วงใยได้รับรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับช่องจักรา108 กับหมอเบิร์ดเสิร์ฟดวงค่ะ